สามเคล็ดลับที่จะทำให้คนในบ้านของคุณ เชื่อและยอมทำตามอย่างง่ายดายสวัสดีค่ะครูผึ้งความสัมพันธ์ดีเริ่มต้นที่ครอบครัวนะคะ ผึ้งอยากจะบอกถามเพื่อนว่าเคยไหมคะที่เราอยากจะให้สามีลูกหรือใครทำตามเราแต่เขาไม่เคยเชื่อเราเลยมิหนำซ้ำพอเราอธิบายไปหรือขอให้เขาช่วยเหลืออะไรเขากลับ ว่าเราอีก สามเคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้ เขาเชื่อและยอมทำตามค่ะ เรียกเทคนิคนี้เรียกว่า ยู ซี ดี ค่ะเทคนิคที่หนึ่งนะคะอันดับแรกก่อนที่เราจะอยากให้ใครทำอะไรให้เรา เราจะต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขาชอบให้เราสื่อสารกับเขาแบบไหน อย่างเช่นถ้าเราอยากให้ลูกทำตาม อย่างลูกผึ้งนะคะ อยู่ๆถ้าผึ้งไปบังคับให้เขาอาบน้ำบางทีเขาจะหงุดหงิดไม่ยอมไม่เชื่อค่ะ แต่ด้วยเทคนิคนี้เราก็จะชวนว่าอุ้ยลูกเนี่ยหม่าม้ามีของเล่นใหม่ ไปเล่นในห้องน้ำกันไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการชวนเด็กที่แบบว่าเรา understand เขาก่อนเรารู้ว่าเขาชอบในเรื่องของความสนุกสนานเราก็พาเขาไปเล่นค่ะ เทคนิคที่สองก็คือ C ค่ะเมื่อเราเข้าใจเขาเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขาเราก็จะเกิดการ connect ค่ะ และเทคนิคที่สาม ก็คือ D ค่ะ development หรือการพัฒนาค่ะก็ทำให้ลูกยอมทำตามในสิ่งที่เราพูดไงคะเห็นไหมคะก่อนที่เราจะอยากให้ใครทำอะไรตามที่เราต้องการอย่าลืมนะคะอย่าลืมค่ะเทคนิค ยู ซี ดี เพราะความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัวและสิ่งดีๆจะตามมานะคะ